ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเนี่ยมันเกร็ง มันตึงนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งในโลกนะจ๊ะ จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาและเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ในช่วงที่ เรากำลังหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ แล้วก็ นึกน้อมใจเนี่ย กลับเข้าไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณอยู่ในบริเวณกลางท้องนะจ๊ะ ให้นึกน้อมเอาภาพ พระเดชคุณหลวงปู่ทองคำ พระผู้ปราบมาร อาราธนาให้ท่านสิงสถิต อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับ ตัวของเรานะจ๊ะ เท่าที่เราจะนึกได้ อย่างง่ายๆ หรือทำความรู้สึกว่า มีท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นึกถึงท่าน โดยจิตอันเลื่อมใส นอบน้อม เคารพเทิดทูนในพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ผู้ซึ่งมีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่จะปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ไปจนกว่า จะถึงที่สุดแห่งธรรม จนกว่าจะชนะพญามารทั้งหมด ให้นึกน้อมถึงองค์ท่าน อย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆให้ใจใสๆทำจิตให้เลื่อมใส ศรัทธา ในมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่าน กับการที่ท่านได้สละชีวิต จนค้นพบ พระธรรมกายกลับคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์โดยเฉพาะของเราพระองค์นี้เนี่ย แล้วเมื่อเข้าถึงแล้วก็ไม่ได้สงวนความรู้นี้เนี่ย ไว้เฉพาะตัว ได้นำมาเปิดเผย อบรมสั่งสอน พร่ำสอนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จนกระทั่งคำสอนนี้เนี่ย ตกทอดมาถึงพวกเรา ทำให้เรานี่ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง รู้จักว่าเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต จะเข้าถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไรเนี่ย อะไรคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อย่างน้อยเราก็ทราบว่าในตัวเราเนี่ย มีองค์พระธรรมกายสิงสถิตอยู่ ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของเรา ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง พระธรรมกายในตัวในของเรานี่แหละ เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นตัวพระรัตนตรัย ที่สิงสถิตอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะเข้าถึงได้โดยการทำใจหยุดนิ่ง โดยคุณหลวงปู่ประทานคำสั่งสอน ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ก็ใจหยุดนิ่งนี่แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็สามารถเข้าถึงได้ ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นท่านยังมี อุปการะคุณกับเราเป็นอย่างมาก ให้นึกถึง สิ่งที่ท่านประทานให้กับเราเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และนอกเหนือจากนี้ท่านก็ยังได้ ศึกษาค้นคว้า จนกระทั่ง ค้นพบวิชาธรรมกาย แล้วก็นำไปสู่การปราบมารประหารกิเลส ท่านพบว่าพญามารเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง มารทั้งห้าฝูง กิเลสมารเทวบุตรมาร มัจจุมาร ขันธมารและอภิสังขารมาร เป็นเครื่องมือพญามาร ที่บังคับบัญชาเราอยู่ เราถูกหุ้มด้วยอวิชชาธาตุปิดธาตุบัง ไม่ให้เรามารู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เรื่องราวที่เขาอยู่เป็นฉากหลัง บังคับให้เราเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา แล้วก็ระเบิดใจเราหลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่7ไปตรึงติดกับสิ่งที่อยู่ภายนอก ที่ไปเป็นสาระแก่นสารของชีวิต ไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านยังมีพระคุณมันยิ่งใหญ่อย่างยิ่งทีเดียว เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนึกถึงท่านด้วยจิตอันเลื่อมใส ปีติสุขให้ดีใจ ว่าเราเป็นผู้มีบุญมีวาสนา ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้มาศึกษาวิชาธรรมกาย โดยเริ่มต้น หยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้ลูกทุกคนนึกถึงองค์ท่าน เดี๋ยวคุณหลวงปู่ทองคำ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง จะต้องไปเริ่มตรึกนึกถึงเจ้าคุณหลวงปู่ทองคำ อย่างเบาๆสบายๆเทิดทูนเคารพบูชาองค์ท่าน ให้ลูกทุกคนประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจของเรา จะใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ แต่จากนี้ไปก็ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆไปจ้ะ ยังพลัง อรหันตานัญญเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาปิลุนหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ